เดี๋ยวนี้น้ำยังเลือดอยู่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งครับ ที่ ได้มานา เพิ่นก็เลยที่ซ้ำข้าวซ้ำข้าว
ให้ไหมเอาคลิปไหม
อืม
เปิดคลิปไหม
วันนี้ได้คลิปเลยนะ ตามเขาครับ เพิ่งได้สองมัด
โอ้สองมัดจะไหน
อืมบ้าน
พ่อสีมัดเหรอ
คือห่างกันแต่นะ คือห่างกัน มันก็ที่ห่างอยู่ให้นี่ให้เดียวเลยเนาะ ให้อื่นกับพอประมาณอยู่ โอเคเนี่ยกันหมดให้นี่ไปก็โอเคแล้ว เอาดันดันดันสู้สู้สู้ ตาล้านไปใส่เนาะตาล้านมัน ตาล้านขึ้นไป ตาล้านมาไป
เจ้าสิไปดำมันไม่มือมืออื่นก็ได้
อืมแล้วบ่มาดำให้เฮาติ โอ้ยเดี๋ยวตนเนาะ เงินน้องคือบ่มีความหมายว่าเป็นจังไดเนาะตาเนี่ย เอาเฮ็ดเอา บ่ต้องจ้างบ่ต้องเสียเงิน เอาละครับสวัสดีครับแค่นี้นะครับขอให้โชคดีครับโชคดีมีสุขนะครับนอนหลับฝันดี ขอให้ปวดเอว <laughs> อ่าเงยหน้าอีกนิดนึงครับสวยมากสวยมากนานเอ้ยบ๊ายบายหน่อย เออสู้สู้ยกโป้หน่อยสู้หน่อยสู้ไหม สู้บ่
โอ้
ไหวบ่
เอาคลิปไหม
เอาละ